สวัสดีค่ะพบกับใบเตยนะคะ ในช่องน่ารัก Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเมนูที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยไม่ใช่อาหารนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ นั่นก็คือน้ำกระชายมะนาวน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ ก็ส่วนผสมก็มีแค่3อย่างเหมือนชื่อเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะมีเป็นกระชายนะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกำๆแบบนี้เลยนี่นะคะ อันนี้ไม่ได้ล้างนะ เราต้องไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ เราก็ซื้อมาเป็นหลอดนะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาว2ลูกอันนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้เองนะคะ แล้วก็เราต้องใช้เป็น เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ เอาไว้ปั่นกับกระชายอย่างนี้นะคะ แล้วก็กระชอนนะคะ อันนี้เป็นกระมังนะคะ แก้ว มีดแล้วก็เขียงนั่นเองนะคะ มีเท่านี้นะคะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการเอากระชายของเราเนี่ยไปล้างกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราล้างกระชายแล้วก็มะนาวด้วยนะคะ กระชายของเราเนี่ยมันจะล้างยากหน่อยนะคะ เราก็ต้องตัดรากเขาออกนะคะ แล้วก็ล้างนานๆนะ เพราะว่าแบบว่าอันนี้มันจะมีดินใช่ไหมคะ เราก็ต้องล้างเอาดินออกให้หมด เพราะว่าเราจะเอาเขาเนี่ยไปปั่นรวมกับน้ำเปล่านะคะ เราจะต้องกินมันเข้าไป ถ้ามีดินก็คือเราก็จะกินดินเข้าไปด้วยนะคะ มาโอ้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหลังจากล้างแล้วเนาะ เราจะมาทำการหั่นกันนะคะ หั่นกระชายให้มันปั่นง่ายๆเนาะ เราจะหั่นกระชายนะคะ ออกเป็น เล็กๆเล็กๆแบบนี้นะ มันจะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะทุกคน นี่ก็ค่อนข้างแข็งนะคะ นี่นะคะแล้วก็หั่นให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ได้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นี่นะคะทุกคนเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นแบบนี้เราจะทำประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราทำแค่แก้วเดียวนะคะ ใครทำเยอะก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้กะขนาดนะคะ เรากะด้วยสายตาของเราเองนะคะ เพราะเราทำกินเองนะ เราจะเอามาใส่เลยนะคะ ใส่เลย
ใส่ในโถปั่นเลยนะคะ เราจะทดลองทำกินก่อนนะคะทุกคนเราก็จะยังทำไม่เยอะนะเราก็ทำแค่นี้ก่อนแล้วก็ใส่อะไรต่อคะพี่เตย
น้ำเปล่าเพื่อให้มันปั่นได้
น้ำเปล่าเขาบอกว่าไม่ต้องใส่จนล้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันกระชายมันจะมีฟองนะคะมันจะฟูขึ้นมา
อันนี้มันกลิ่นเหมือนแกงเลียงเลยทุกคน กระชายที่เอามาทำเป็น
กระชายนี่เขาเอาไปทำเป็นพวกพริกแกงหรือว่าทำแกงเลียงนะคะ
แกง เราไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะ ค่ะเรามาเริ่มปั่นกันเลย กลายเป็นสีขาว ค่ะเราจะปั่นเขาให้ เสียงดังมากเลยเราจะปั่นให้ละเอียดนะคะแล้วต่อไปเราจะเอามากรองกันค่ะ มันเริ่มละเอียดแล้วนะ
เดี๋ยวเราดูข้างในนะคะแต่เดี๋ยวแม่เราว่าจะปั่นอีกนะคะทุกคน นี่ ปั่นอีกค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราปั่นได้ละเอียดแล้วนะคะดูจากตรงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องกรองเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ มา เปิดฝา นี่นะคะตะแกรงของเราพร้อม กรองเลย นี่นะคะ นี่เศษของเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็จะทำการบี้ๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันน่าจะมีน้ำติดอยู่ตรง พวก เศษ ได้อีกเยอะเลย
พี่ใบเตยว่ามันจะอร่อยไหมคะเนี่ย
ละเอียดมากเลย มันก็น่าจะอร่อยนะคะเพราะว่าน้ำผึ้งมะนาวก็อร่อยอยู่แล้ว <laughs> อันนี้คือละเอียดมากเลยนะคะทุกคน ก็คือมันแบบ ละเอียดจริงๆอะดูจากอันนี้มันโจ๊กเลย ค่ะเรากรองเสร็จนะคะเราจะมาทำการตักฟองออก นี่นะคะ ฟอง ออกไป เอาแค่น้ำไว้โอเค ตักฟอง
ตักฟองออกให้หมดเลยใช่ไหมคะพี่ใบเตย
ใช่แล้ว
แต่มันก็หอมกระชายนะพี่เตยเนาะ
ใช่กลิ่นมันฟุ้งมากอะ
แต่เอามาทำเครื่องดื่มนี่ไม่รู้ว่าจะกินแล้วจะอร่อยไหมนะคะแต่ว่า มันเป็นสมุนไพรนะคะมันก็น่าจะได้ประโยชน์เนาะ
ใช่ นี่นะคะคือแก้วของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำกระชายปั่นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แยกกากกันเรียบร้อย เราจะมาทำการ บีบมะนาวใส่แก้วกันนะ น้ำมะนาวนะคะ เอาแค่น้ำของมะนาว โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมนะว่า เปรี้ยวหวานประมาณไหนเนาะเราใส่ไปสองอันก่อน ลองก่อนค่ะ และใส่น้ำผึ้งโอ้น้ำผึ้งมะนาวสุดยอดมาก น้ำผึ้งนี่ก็น่าจะต้องเยอะหน่อย อ่ะ เราใส่อันนี้เลยไหม ใส่เลยนะคะ
เอาช้อนตักดีไหมคะจะหกไหม ช้อนตักดีกว่านะคะ
น้ำกระชายของเราค่ะ
นี่น้ำกระชายเข้มข้นเลยนะคะเนี่ย
โอเค ได้น้อยเหมือนกันค่ะ <laughs> เหมือนชงกาแฟเลย
คนให้น้ำผึ้งละลายใช่ไหมคะ ไม่ว่ามันน่าจะมีทั้งรสชาติ เปรี้ยวหวาน เป็นไงคะฉุน ให้แม่ชิมนิดหนึ่ง ตักมาให้แม่ชิมหน่อยค่ะ
พอกินเข้าไปอ่ะมันรู้สึกขม แต่พอมันอยู่ในปากแล้วมันก็ไม่ขม
เดี๋ยวแม่ลองชิมนะคะ กระชายไงคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องบีบมะนาวเพิ่มกับน้ำผึ้งค่ะ นี่ใช้มะนาว1ลูกเลยนะคะเนี่ย
น้ำผึ้งเราจะหมด
ใช้น้ำผึ้งเยอะหน่อยค่ะ
ยา โอ้โหจะหมดละ คนเลย หลังจากที่เราทำการผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราคิดว่าเราจะใส่น้ำแข็งสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่ม ให้มันเจือจางลงแล้วก็มีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ เราเอาน้ำแข็งมาใส่กันเลยดีกว่า
เพราะว่าที่เราชงไปนะคะรสชาติมันก็เข้มข้นนะ
เข้มข้นมากเวอร์
นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
ว่าเรากินเอ้ย
เราทำกินเองนะไม่ได้ขายกันนะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเอามะนาวนะคะ มาใส่ข้างบนเพื่อเพิ่มความสวยงามด้วย เราใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วรู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันน้อยเกินไปเราก็เลยเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ ตอนนี้มันได้เป็นไล่สีแบบนี้เลยนะคะ ก่อนกินนะคะ เราก็ต้องมาทำการคนเลย ตอนนี้น่าจะได้ความสดชื่นมากขึ้น โอเคคนนะ เป็นน้ำที่กลิ่นแรงมากนะคะ กลิ่นกระชายมากเวอร์ถึงขั้นตอนการ ชิมแล้วเน่งมา ใส่น้ำแข็งมาแล้วดีขึ้นเลย ใช้ได้เลยค่ะแต่ว่ามันยังมีความขมอยู่นะ อันนี้เนี่ย คือมันดีกว่าตอนที่ไม่ใส่น้ำแข็งเยอะเลยค่ะอันนี้ก็คือ แบบมันจะมีกลิ่นของกระชายนะคะนำมาอย่างแรกแล้วก็ มีความขมนิดๆนะคะไม่ได้ขมขนาดนั้นนะแล้วก็มี รสชาติของน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะคะมันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆแล้วก็กลิ่นกระชาย ก็ถือว่ากินได้นะ
ใช่ไหมคิดซะว่าช่วงนี้เรากินเพื่อรักษาสุขภาพนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
มาเดี๋ยวแม่ลองชิมหน่อยสิคะ คือตอนที่ทำตอนที่ยังไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ
มันก็ไม่ได้แย่นะ
มันก็อร่อยอีกแบบนึงแต่ว่ารสชาติมันจะเข้มข้นนะคะ
แต่มันก็ขม
ตอนนี้ก็ใส่น้ำแข็งในไม่ลดลองชิมดูนะคะ อืม ใช่ พอใส่น้ำแข็งแล้วมันเย็นเย็นแล้วก็สดชื่นขึ้น มันจะมีความขมเล็กๆอะค่ะ
มันขมอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย แต่มันกินได้ อร่อยอยู่ อร่อยค่ะอร่อยใช้ได้ค่ะทุกคน
มันก็อร่อย
ถ้าแบบว่า คือ
สุขภาพอ่ะ
ความขมมันแบบขมเล็กๆอะค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่าคำว่ากระชายเนี่ยมันเป็นสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะทุกคน ก็ถ้าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะน้องพี่เตยทำไงคะ
ก็ลองไปทำดูนะคะวัตถุดิบเดี๋ยวมีแค่3อย่างเท่านั้นนะคะกระชายมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งนั่นเองนะคะ
ใช่
เอามาทำ
ใช่แล้วก็
คือถ้าเรากินตรงไปปลายลิ้นมันก็จะไม่ขมเลย
ใช่
ตอนดูดเข้าไปตอนแรกไม่ขมต้องกลืนก่อนมันถึงจะรู้สึกขม
ใช่ คือกระชายแม่เราซื้อมากำละ10 บาทเองนะทุกคน แล้วก็มะนาวก็ใช้มะนาว1ลูกนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยอร่อยเลยแหละแม่รสชอบนะคะ
ใช่
เพื่อสุขภาพเราต้องทานของที่มีประโยชน์นะคะพี่เตยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย อะไรนะคะผู้ใหญ่เราจะชอบกินนะ